ครับ สวัสดีครับ ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ วันนี้ก็รีวิว หมวกกันน็อก Index รุ่น Lady นะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับพอดี ซื้อ มาให้คุณแฟนใส่นะครับ แฟนก็ใส่หมวกครอบอย่างนั้นไม่ได้ อันนี้ก็เลยได้ทรงนี้มานะครับผม ก็ ทรงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบง่าย ๆนะครับ สวม มีชิลนะครับ สีออกเทาๆอยู่ ก็เดี๋ยวเขาอาจจะให้ประกอบเองนะครับ แล้วก็แค่ขันน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ใส่2ด้านนะครับล็อกให้แน่น ก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ ดึงเข้าดึงออกง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็น free size นะครับ เป็นไซส์เดียวนะครับ เป็นไซส์เดียวเลยนะฮะ ข้างในก็บุผ้านะครับ กับโฟมนะครับมันกระแทกกันดีนะครับผม กันหนาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสายล็อกนะฮะสายล็อกเป็นนะฮะเนี่ยปึ๊บปึ๊บแล้วก็เวลาถอดเราก็ดึงออกมาแค่ตรงนี้นะฮะปึ๊บ เวลาล็อกก็ปึ๊บนี้ถอดมานะฮะถอดมาแค่ตรงนี้นะครับผม ก็ Index รุ่น Lady นะครับ ก็มีหลายสีมากสีออกสวยๆนะครับ ก็ free size นะครับ น่าจะเป็น free size เป็น นะฮะก็ใส่ครอบนะครับ นะครับ เหมาะสำหรับแล้วก็เป็นได้มาตรฐานมอกนะครับ มีมอกนะครับ Index รุ่น Lady เป็น new นะครับ มาตรฐานใหม่นะครับ ผลงานของคนไทยนะครับ สวยมากครับ ใส่ได้สบายนะครับ กัน safety ไว้สำหรับ คุณผู้หญิงท่านผู้หญิงที่ไม่ชอบ ใส่หมวกกันน็อกก็ควรใส่หมวกกันน็อกนะครับผม ครอบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากไม่ร้อนด้วยรุ่นนี้ ใส่สบายมากแฟนบอกว่าใส่สบายนะครับพอดีเลย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจ หมวกกันน็อก Index รุ่น Lady นะครับ ใส่สบายนะครับ ไม่ยุ่งยากแค่ครอบแล้วก็จบนะครับ แล้วก็ผมยาวผมอะไรอย่างนี้ก็ใส่สบายไม่ร้อนด้วยนะฮะป้องกันนะครับผม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับรีวิวผ่านมาผ่านไปก็ง่ายๆอย่างนี้นะฮะผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ